สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งกับเกม Kingdom Two Crowns ในครั้งที่แล้วเราได้เคลียร์ประตูมิติทั้งสองฝั่งบนเกาะที่สองกันไป เดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาเคลียร์ประตูมิติทั้งหมดกัน โอเคไป ลุย ขอเงินก่อนเลยมา ในครั้งที่แล้วเราได้เพชรมาประมาณห้าอัน เดี๋ยวครั้งนี้จะลองไปใส่บ้านกลางป่าดูว่าจะได้อะไร อ่ะ จะมืดอีกแล้ว โอ๊ย ตรงนี้เงินเยอะ เดี๋ยวสั่งตัดต้นไม้ไปก่อน เงินมันจะล้นนะดิ เพชรมันกินพื้นที่ในกระเป๋ามากเลยนะ หรือว่านั่นคือเหตุผลที่มันต้องมีกล่องฝากเพชรเป็นไปได้นะ เราซื้อดาบทิ้งไว้ ช่าง อ่ะ ค้อนด้วยก็ได้ แล้วก็ธนูสักสองอัน ฝั่งซ้ายเรามีฟาร์มใกล้ๆ มันฟาร์มเงินได้ดีเลยแหละ ฟาร์มอยู่ได้สี่คนด้วยนะ เยอะมาก บ้านกลางป่าอยู่ฝั่งซ้ายหรือเปล่า จำไม่ได้ด้วยแฮะว่าบ้านกลางป่าอยู่ฝั่งซ้ายหรือเปล่า อ่ะนี่ไง เราจะลองใส่เพชรไป ฮะ มันใช้เม็ดเดียวเหรอ เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ที่ทำให้เราอัพฟาร์มได้นี่ แต่เราไม่มีเงินอ่ะ อ่า เอาเงินมา เยอะๆเลย เราวิ่งกลับไปดูผู้หญิงคนนั้นก่อน ไม่ใช่ว่าโดน monster ตีอะไรไปแล้วนะ มาแล้ว monster ฮิปโปกิฟอย่าเพิ่งเหนื่อย ขอร้อง พักกินอาหารก่อน เขาจะโดนมอนตีหรือเปล่าวะ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ กำแพงไม้อยู่เลยนะ ประเด็น น่าจะไหวอยู่ โอเค อัปเกรดกำแพงไป ไกลเหมือนกันนะ จะบอกนะว่าหายไปแล้วอ่ะ ตรงนี้ก็ใส่เพชรได้ อ่ะ ลองใส่ดู โอ้โห แล้วใส่เงินด้วย อ่ะ อ๋อ เป็นเคียว เป็นเหมือนชาวนาแล้ว แล้วคืออะไรอ่ะ ได้อะไร เราหาผู้หญิงคนนั้นไม่เจอแล้วอ่ะ ซวยแล้วปะเนี่ย แย่แล้ว หรือว่าต้องจ่ายเพชรใหม่ ไม่นะ จ่ายไม่ได้นะ ผมพยายามมองหาแบบ มองแล้วอะ ไม่เห็นเลยอะ ชุดสีชมพูน่าจะเด่นอยู่นะ สวยแล้ว เราทำคนหาย แย่ละ เดี๋ยว สั่งเคลียร์แถวนี้ไปก่อน ตัดไม้ ตัดไม้ไป โอเค มืดละ เก็บเงินมาด้วยสิ เออ ป้อมยังสร้างได้อยู่นะ คิดว่า แต่กำแพงนี่ไม่ควรสร้างเลย เพราะมันจะแตกไวมากๆ เดี๋ยวนะ เงินเต็ม เงินเต็ม อย่าเพิ่งให้เงินเรา โอ้โห เงินแบบล้น มา สร้างได้แล้ว มา ทีนี้ขอเงิน ได้ได้ เดี๋ยวนะ แล้วกลายเป็นว่าเราอัปเกรดทุ่งนาไม่ได้แล้ว เพราะว่าผู้หญิงนั้นตายเหรอ แย่แล้ว เอาเงินเก็บเข้าคลังก่อน กลายเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะ เราทำผู้หญิงคนนั้นหายไป ทำให้เราไม่รู้เลยว่าการอัปเกรดทุ่งนาขั้นต่อไปเป็นยังไงอะ คงต้องไปลองที่เกาะอื่นแล้วล่ะ แย่เลย ตรงนี้มีฟาร์มอีก โอเค เดี๋ยวนะ กำแพงจะซ่อมไม่ทันหรือเปล่าเนี่ย แล้วมืดแล้วไง โอเค ยังสร้างทันอยู่ โห แล้วดูดิ เขาทิ้งเงินไว้เพียบเลย โอ้โห เสียสองบาท สามบาทด้วยซ้ำ นินจาปลาดาวกระจายด้วยเหรอ ว้าว อัปเกรดแบบต่อเนื่อง แล้วก็ไปถอนเงิน คิดว่าไปจ้างชาวนาเพิ่มซะหน่อยดีกว่า เพราะว่าฟาร์มตอนนี้เรามีหลายฟาร์มแล้ว แต่ขอเงินกัน ขอซื้อเคียวหน่อยครับ สักสามอัน ไป แล้วก็จ้างคนเพิ่มไปด้วย ตรงนี้จ้างคนได้ จ้างเลย เน้นประชากร กำแพงต่อไปอยู่ฝั่งนี้เลย ทันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย โยนผิด เหมือนจะสร้างไม่ทันนะ ฝั่งนี้ ไม่เป็นไร เราจะไม่สร้างแล้วกัน ถึงจะสร้างเสร็จก็เปราะบางอะกำแพงอะ เรามากันข้างในกำแพงหินดีกว่า หมดแล้ว ฟาร์มข้างในเป็นไงบ้าง อ๋อ ฟาร์มข้างในเก็บเกี่ยวแล้ว แสดงว่ามีเงินให้เรา ล้นยัง เกือบ ชาวนาทำไมชาวนาไม่กลับมา โอเค ตกใจเลย ยืนข้างนอกกัน เรียบร้อย เจอถังไฟเข้าไป ละลายเลยสิ แล้วกลายเป็นเรื่องจริงด้วยนะ ที่เราไม่สามารถอัปเกรดฟาร์มได้อีกต่อไป เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นตาย โอ้ my god สั่งให้ครบทุกต้น โอเค เรียบร้อย กำแพงน่าจะยังสร้างทันอยู่นะ เอ๊ะ หรือว่าไว้แค่นั้นก่อน ก็ได้นะ สั่งตัดไม้ต่อเนื่อง เงินเริ่มจะหมดละ กลับไปเบิกกัน เยี่ยมเลย เงินกลับมาเต็มถุงอีกครั้ง เดินผ่านกองไฟไป พวกศัตรู เรียบร้อย ฝั่งขวาเราไม่จำเป็นต้องไปขยายนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับประตูมิติอันใหญ่มากๆเลย ก็เลยทำที่หลังได้ เรามาเคลียร์ฝั่งซ้ายกันก่อน ขยายได้ยัง ได้แล้ว สองต้น อ่ะ เริ่มขยับเข้ามาทีละนิด ขยายมา ตรงนี้มีกำแพงนี่ว่า โอเค แอบซะเนียน น่าจะอัพเป็นหินทันอยู่นะ โอเค แล้วก็ขยายออกมาอีก อุ๊ย กวางล้มต่อหน้าเลย อ่า บ้านนินจาขยับออกมา มีฟาร์มใกล้ๆด้วย แล้วถ้าเราขยายไปถึงกวางแล้วกวางจะหายไหมอะ หรือว่าจะเดินอยู่ในเมืองเรา ถ้าหายนี่เศร้าเลยนะ กลับไปเอาเงินอีกสักหน่อยดีกว่า เพียบเลย หล่น หนึ่งเหรียญ ยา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  นั่นไง หล่นจนได้ มีไหม มีศัตรูบุกไหมคืนนี้ เหมือนจะไม่มีนะ โอเค เอ๊ะ เราไม่ต้องอัพหรอกมั้งกำแพง อย่าหายเลยนะกวางขอร้อง หันมามองหน้าเราด้วยเมื่อกี้ เดี๋ยวเรากลับเอาเงินไปฝากคลังก่อนดีกว่า กลับด้วยความไว ระหว่างทางที่มาน่าจะได้เงินเพียบเลยแหละ ฝากเข้าคลังมา ได้อีกไหม โอเค เก็บไว้ใช้ยามจำเป็น อ่ะ ได้จากชาวนาชุดนี้มาล้นอีกแล้ว กลับไปฝากก่อน เอ้ย จ้างคนก็ได้ เพิ่มจำนวนประชากร ซื้อคอนเพิ่มก็ดีเหมือนกันนะ อ่ะ เขาไม่เก็บเงินละ มันมืด ไม่เป็นไร โอ๊ย ล้นแน่นอน จ่ายกับกำแพงไปก่อน เงินล้นเกิน ซื้อดาบไป สักสี่เล่ม โอ๊ย ทำไมเขาเอาเงินให้เราเยอะๆ อย่าเพิ่งให้ เต็มแล้ว <laughs> เสียดายอ่ะ เห็นบ้านแล้วเสียดาย ให้เพชรไม่ได้แล้วด้วย เอ๊ะ ไม่ต้องอัพหรอกมั้ง เดี๋ยวไปอัพข้างหน้าเอา อืม สั่งสร้างตรงนี้ไว้ โอ้ยโอ้ยเงินล้นเงินล้น ลองจ่ายให้กวางดูสักหน่อยแล้วกัน โอเค ขี่เล่นสัก สักสิบวิพออะ เงินเราล้น <laughs> กลับไปขี่ฮิปโปกริฟเหมือนเดิม เงินล้นแบบล้นจริงเลย จริงจังเลย ตรงนี้มี หินกับกำแพง โอเค ทำเลดีอยู่ข้างหน้า โอเค ใกล้จะมืด ไม่มีถังไฟขายเหรอเนี่ย นินจาคือแบบวิ่งไปแอบไหนก็ไม่รู้แหละ น่าจะไกลมากๆ ไปปะนั่งอยู่ปะ อ๋อ นั่งอยู่ตรงนี้ไง <laughs> มาอย่างไกลเลย อันนี้ไง มีถังให้ซื้อละ ใช่ปะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นินจาตายปะ แล้วเขากลับมาเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย สองคน เพราะว่ามันไกลเกินแล้วเขาสู้กันอยู่ตรงนู้น โอเค เราซื้อดาบคืนก่อน แล้วก็เหมือนจะเคลียร์แล้วนะ เราไปขยายต่อ เมื่อกี้เหมือนนินจาเขาวาร์ปกลับมาที่ในเขตเมืองอะ ตรงนี้ทำอะไรได้ ไม่ค่อยเข้าใจเลย อาจจะเป็นบัฟจริงๆ บูชาแบบเทพเจ้าชาวนาอะไรเงี้ย คิดว่าเราอาจจะ ขยายมาประมาณหนึ่งแล้วก็สั่งทหารเดินไปก็ได้นะ อาจจะไม่ต้องขยายไปถึงตรงฝั่งโน้นเลย มา สร้างกำแพงได้ละ อืม ขยายต่อเนื่อง ดูซิว่าใกล้ถึงยัง ใกล้แล้ว นิดเดียวเอง เนี่ย เดี๋ยวมาเอากำแพงตรงนี้ แล้วก็ เตรียมตัวโจมตีเลย กลับไปเอาเงินจากชาวนาก่อน น้องกวาง เริ่มไกลละ เริ่มไกลละ โอเค เต็มถุง ล้นด้วยอ่ะ นี่คืออะไรนะ อ๋อ ถังระเบิด ระเบิดไฟ เฮ้ย ทำไมมีโฮมเลสสองคนตรงนี้อะ โดนโจมตีไปเหรอ หรือว่าอะไรอ่ะ อ่ะ มาเป็นนินจาซะ บอสบุกด้วยคืนนี้ ถ้าบอสบุกอย่างนี้เรายังไม่สั่งโจมตีแล้วกัน เดี๋ยวรอกันเวฟบอสก่อน เราก็ขยายออกมาเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ใกล้ถึงกำแพงนี้แล้ว เหมือนจะสร้างเป็นหินไม่ทันนะ น่าจะได้แค่เคลียร์ป่าไปก่อน เคลียร์ไปก่อน โอ้ดู นินจาเพียบฝั่งนี้ มาละ มาละ ไม่รู้จะบุกมาฝั่งไหนเลย ฝั่งนี้เหมือนจะไม่มีนะ โอเค ฝั่งนี้ไม่โดนบุก งั้นเราสั่งกำแพงตรงนี้แล้วก็เตรียมตัวสั่งโจมตี ใกล้ถึงละ อยู่ใกล้มากๆแล้ว เราไม่จำเป็นต้องขยายละ เราเอาแค่กำแพงตรงนี้ก็พอ แม่ทัพฝั่งนี้มีกี่คน สองคนอ่ะ สาม โอเค เห็นละ หัวเขียวๆ สามคน สามคน โอเค โจมตีเลย ไป ลุย ยิงถล่มเข้าไป โอเค ยังไม่มีใครเอาเงิน เราต้องคอยดูว่ามีแม่ทัพคนไหนบาดเจ็บแล้วเสียเงินแล้วหรือเปล่า จะมืดแล้วด้วยอ่ะ โดนเว็บบุกก่อนหรือเปล่าเนี่ย โอเค พังแล้ว สวยงาม พังก่อนที่จะมืด ให้เขามาสร้างพอร์ทัลกันไว้เลย โอเค ฝั่งซ้ายเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูฝั่งขวาต่อ อ่ะ ฝั่งขวาโดนบอสบุก เพราะว่าเราเคลียร์ฝั่งซ้ายไป วาร์ปจะถึงฝั่งขวาหรือเปล่านะ เอ้ยแต่คงต้องแวะเอาเงินก่อน โอ้เยอะไปเยอะไป โอเค ถ้าเยอะก็จ้างคนงานเพิ่ม โอ้เดี๋ยวนะหล่นอีกแล้ว โอเคหล่นไปกี่เหรียญเนี่ย หกเจ็ดเหรียญได้เลยมั้งเนี่ยเมื่อกี้ ฝั่งขวาแม่ทัพตายคนหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นกำแพงพังแน่เลยอะ เรือตรงนี้สั่งสร้างไว้เลยดีกว่า อืม ทหารพอหรือเปล่าฝั่งนี้ โอเคนักธนูนักธนูเยอะอยู่ โอ้โอ้เยอะไปเยอะไปเยอะไป อาจจะต้องขยายมาอีกสักหน่อยนะ ไม่งั้นวิ่งไกลเกิน อาจจะต้องขยายไปถึงพอร์ทัลเลย แม่ทัพคนนี้อยากได้เงินหรือเปล่า โอเคไม่สินะเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมแม่ทัพกองหนึ่งมีทหารแค่สามคนเอง ปกติต้องสี่คนไม่ใช่เหรอ หรือว่าผมจำผิดตั้งแต่แรก คนงานของเราวิ่งมาจากฝั่งซ้ายสุด น่าใช้เวลาอีกสักแป๊บเลย กำแพงฝั่งนี้อยู่ตรงไหนอะ ยังมองไม่เห็นเลยนะ ขวานู่นเลยเหรอ เลยพอเท่าไปอีกเหรอไกลอยู่นะเนี่ย แต่อาจจะมีซ่อนอยู่ตามพุ่มพวกนี้เดี๋ยวรอต้นไม้หายไปเราจะได้เห็น เดินผ่านไฟกัน ละลายกันหมด เอ๊หมดละ เคลียร์เสร็จปุ๊บก็สั่งต้นไม้ปั๊บ บ้านคนตรงนี้อาจจะยังไม่ต้องสร้างแล้วกัน มันไกลมากเลยที่เราจะวิ่งมาจ้างคนตรงเนี้ย เดี๋ยวเราแค่เน้นขยายไปเรื่อยๆ ถ้าขยายมาอีกนิดนึงก็จะถึงประตูมิติแล้ว งั้นเราขยายมาให้สุดเลยแล้วกัน จะได้ไหมนะเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเราใช้เงินไปก่อน ไม่มีกำแพงจริงๆด้วยนะโซนนี้ไกลพอสมควร จะมืดแล้ว กลับมากันกำแพงเก่ากันก่อน วิ่งวิ่งทุกคนวิ่ง โดนเบิร์นไป เหมือนเดิมตามสุด เอ๊ะ มันมีตัววิ่งเอาเงินกลับไปด้วยอ่ะ สงสัยถังไฟโดนทานุกิแน่นอนเลย มา ขยายมา จะถึงแล้ว ใกล้มากๆ เดี๋ยวน่าต้องวาร์ปกลับไปเอาเงินก่อน โอเค เคลียร์ป่าหมดเรียบร้อย เดี๋ยวเราสร้างกำแพง แล้วก็จะได้โจมตี portal บนเกาะที่สองให้หมดกัน อัปเกรดแบบต่อเนื่อง โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเอาเงินก่อน ไปหาชาวนา แถวนี้ โอเค แป๊บเดียวน่า น่าจะเต็มเลยแหละ โอ้ ล้น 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 จ่าย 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 เงินล้น เงินล้นเกิน จ้างคนเพิ่ม เราต้องซื้อของทำเรือด้วยนี่หว่า ถ้าจะเร่ง เฮ้ย เงินหมดอีกแล้ว เดี๋ยวไปเอาจากฟาร์ม วันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ น่ามีฟาร์มอีก โอเค คนเดียวก็น่าจะล้นแล้วมั้ง โอเค ล้นละ วาร์ป โอเค ลงน้ำ ล่วงรัวๆ วาร์ปมาตรงเรืออะไรกัน อ่า โอเค ครบ มาแล้วเรือ มา ทุกคน โจมตีเลย เนี่ยกองหนึ่งมีสามคน อีกกองหนึ่งมีสี่คน นึกว่าสี่ทุกกองซะอีก เดี๋ยวนะ ตรงนี้คืออะไรอะ กำแพงพังเหรอ ใช่ กำแพงพัง อัปเกรดไป อุ๊ย แม่ทัพเสียเงินสองเหรียญแล้วปะ เสียเงินรัวๆเลย ฝั่งนี้ เก็บเงินไหมครับเก็บเงินเพื่อความถึก โอ้ แม่ทัพลงไปหนึ่ง เดี๋ยวก่อน กลางคืนแล้วด้วย กองนี้ไม่น่ารอดนะ แม่ทัพน่าจะตายทั้งคู่ ซื้อถังระเบิด กองนี้น่าจะไปทั้งกองหรือเปล่าถ้าศัตรูบุกมาแล้วเวฟ เรียบร้อยไปทั้งกองจริง กลายเป็นโฮมเลสกันหมด โหดเลยโหดเลยโหดเลย สองกองยังไม่ไหว แล้วบุกมาไม่หยุดเลยไงคืนนี้ บุกยันเช้าเลย เดี๋ยวนะยังบุกอยู่ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มีใครให้เงินเราได้มั่ง เหมือนจะไม่มีเลยนะแล้วเราจะวาร์ปไม่ได้ เราเสียนักธนูไปประมาณสี่คน แม่ทัพอีกสองคน ขอเงินหน่อย ไป เยอะไปเยอะไป เอาให้เอาเงินให้แม่ทัพ สาม กี่เหรียญนะหกเหรียญสองคน โอเคครบละ เดี๋ยวเราเขาวิ่งไปถึงแล้วก็สั่งโจมตีกันอีกรอบ เงินหมดก่อนปะเนี่ย ดูซิมีเท่าไหร่ โอเค ถึงแปดเหรียญอยู่ ศัตรูบุกมาทั้งวันเลย มันเอาจริงไงมันเอาจริงไงพวกเนี้ยอยากอัพป้อมเป็น ขั้นต่อไปแต่เราน่าจะเงินไม่พอสั่งโจมตี โอเค ตอนนี้มีนักธนูกองละสี่คนละ แจ่มอยู่ อีกตัวเดียว โอเค โจมตีเลย มีคนนั่งอยู่นั้นคนนึง เข้าเมืองก่อนเลย โห เสียเงินละ โอเค ยังเก็บเงินได้อยู่ เสียสองเหรียญเลย เดี๋ยวก่อน สู้เขา สู้เขา ยิงเข้าไป น่าจะอีกไม่นานแล้ว น่าจะพังละ โอ้ ล่วงไปหนึ่ง เอาเงินโยนไว้ ตรงแม่ทัพ เดี๋ยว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  โอ้ my god ไม่ไหว ยังไม่ไหว เฮ้ย อะไรอะ พังแล้วเหรอ เมื่อกี้เหมือนกับว่าเครื่องยิงหินมันยิงมาปะ แล้วก็เลยไปโดนแล้วพัง ใช่ปะ อ่ะ กลับเข้าไปประกอบอีกแล้ว โอเค ค่อนข้างโหดเลยอะ ใช้กองทหารไปถึงสองครั้ง ครั้งละสองกอง โห ใช้ได้เลยประตูมิตินี้ วันนี้ก็คงต้องพักไปเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับ